นั่นแหละดิ
แต่ไม่ค่อยเอาสูติบัตรกับ รูปมาส่งนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวให้คุณครูที่ปรึกษาเป็นช่องทาง ช่วยประสานงานติดต่อให้
มันมีอยู่หลุดอยู่คนหนึ่งที่ว่าเขายังไม่ได้เอารูปมาให้เลย เห็นเขาพูดแล้วนะ แล้วเราไม่ได้เช็คเขามา ติดอยู่คนหนึ่งอะนะ อาจารย์ผมยังไม่ได้เอารูปมาให้เลยเด็กผู้ชายเมื่อวานนี้ แต่ไม่มีชื่อผมเลย ไม่มีชื่อทวงผมเลย
เพราะว่าเมื่อวานหนูตอนแรกหนูลืมเช็คเรื่องรูปนะคะ
เหรอ เออ นั่นแหละ ก็เลยกับเออดีแล้วเธอสำนึกดีแล้ว เพราะฉะนั้นเธอรีบเอารูปไปให้อาจารย์เขานะ เนี่ยแต่ไม่มีรอยเช็คให้ผมเอารูปมาให้เลยอาจารย์
ตอนนี้
เป็นนักเรียนที่ปรึกษานะคะ นักศึกษาระดับปวช1/2 สาขาสัตวศาสตร์ อันนี้เป็นเด็กหลายชาติพันธุ์มากเลย ชาติกะเหรี่ยง บ้านเกิดอยู่แม่ฮ่องสอน บ้านเกิดอยู่ชุมพร บ้านเกิดอยู่สมุทรสาคร และอีกหลาย ๆ จังหวัดนะคะ อันนี้คือเด็กหลายจังหวัดเลยค่ะ อันนี้บ้านอยู่ไหนคะ
ปทุมธานีค่ะ
อ๋อปทุมธานี อันนี้ คนสวยเร็วเราตอบเร็ว
บ้านอยู่นางแก้ว
บ้านอยู่นางแก้วค่ะ โอเค รายงานตัวด้วยบ้านอยู่ไหน สาวที่ไหน หนุ่มที่ไหนเร็วเร็วเร็ว
นี่ไง
บ้านอยู่สร้อยฟ้าค่ะ
สร้อยฟ้าค่ะ
ค่ะ บ้านอยู่เขาขุมค่ะ
เขาขลุงนะคะ
บ้านอยู่ขุงกระถินครับ
อะไรนะคะ
บ้านอยู่ขุงกระถินครับ
อะไรนะ
เรื่องอะไรบ้านอยู่ขุงกระถินครับ
เปิดแมสสิลูก
ขุงกระถินครับขุงกระถิน
อ๋อ คุ้งกระถิน
น้ำมะค้าครับ
หนองมะค่าหนองกบหนองกบนี่คือนครปฐม
บ้านโป่งค่ะ
อ๋อบ้านโป่งหนองกบบ้านโป่งอันนี้ เขาขลุงบ้านโป่งนะคะ อันนี้บ้านอยู่ไหนคะ
สวนพึ่งครับ
อ๋อสวนพึ่งรุจิรพัฒน์นะคะอันนี้แล้วอ่ะ
บ้านอยู่เขาขุง
เขาขลุง
เตาปูนครับ
เตาปูน
บางนาครับ
ฮะ
บางนาครับ
บางนา สมุทรปราการ
กรุงเทพ
กรุงเทพบางนาอยู่กรุงเทพใช่ไหมลูกอ๋อรายงานว่าบ้านอยู่ไหนด้วยลูก บ้านอยู่ไหนบอกด้วย
บ้านอยู่ไหนกำแพงครับ
หืม
กำแพงครับ
กำแพงอะไร
กำแพงใต้
กำแพงใต้ อันนี้
ยกของงูครับ
เขางู
นครปฐมครับ
นครปฐม
เขางูค่ะ
เขางูไหนไหนเขางูมองกล้องด้วยลูก เขางูมองกล้องด้วย นี่เขางูนะคะงูใช่ไหมโอเค
มา
มา
หนองบัวค่ะ
หนองบัว
อยู่เขาขุงค่ะ
เขาขลุงอ่ะอันนี้ บ้านอยู่ไหนคะ
อยู่ ลุงครับ
ฮะ
คุณลุงครับ
คุลุง อันนี้
บ้านอยู่เขาคงครับ
เขาขลุง
อะไรครับ อะไรครับ
บ้านอยู่ไหนคะ
บ้านอะไรครับ
บ้านไร่
เขาคงครับเขาคงครับ
เขาขลุง
หินกองครับ
หินกอง
หนองโพครับ
หนองโพ
บ้านอยู่โพธารามครับ
โพธารามอยู่แถวไหนคะ
วัดพระศรีอาน
วัดพระศรีอาน
อยู่พิกุลทองครับ
พิกุลทองพิกุลทองนี่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ
ใช่ครับ
ใกล้กับโรงไฟฟ้าราชบุรี
ใช่ครับ
อะไรนะลูก
บางป่า
บางป่า บางป่าก็อำเภอเมืองเหมือนกันเนาะโอ้อำเภอเมือง
นี่หุบกระทิงครับ
อะไรนะ
หุบกระทิง
หุบกระทิง อยู่ที่
บ้านโป่ง
อ๋อบ้านโป่งหน้ามืดอ่ะ
น้ำมืด
ต้องมุมนี้ต้องมุมนี้หันหน้ามา
เราอย่าง
มืดอยู่ดีอ่ะรู้สึกวันนี้แสงไม่เป็นใจ เนาะอันนี้เป็นที่ปรึกษานะคะ ห้องปวช1/2ปีนี้นะคะเยอะ นะคะ